สืบสานงานพัฒนา สร้างสุขปวงประชาอย่างยั่งยืน
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะดิฉันคณิษฐาตรการไพโรธค่ะพบกันเป็นประจำกับรายการสืบสานงานพัฒนารายการที่เกิดจากความร่วมมือระหว่างสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหรือสำนักงานกปร.กับสถานีวิทยุสวพ FM91 นำเสนอเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับแนวพระราชดำริและผลสำเร็จที่เกิดจากโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริตลอดจนกิจกรรมต่างๆในการเผยแพร่องค์ความรู้ต้นแบบที่น้อมนำแนวพระราชดำริไปประยุกต์ใช้กับชีวิตและเห็นผลสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรมรวมทั้งการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนเพื่อร่วมกันสืบสานรักษาต่อยอดแนวพระราชดำริให้เกิดความยั่งยืนต่อไปคุณผู้ฟังคะศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดฉะเชิงเทราซึ่งเป็นหนึ่งใน6ศูนย์ศึกษาที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมีพระราชดำริให้จัดตั้งขึ้นโดยมีศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนอันเนื่องมาจากพระราชดำริเป็นศูนย์ศึกษาการพัฒนาแห่งแรกจัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 8 สิงหาคม พุทธศักราช 2522 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นแหล่งรวบรวมการศึกษาทดลองวิจัยและการพัฒนาปรับปรุงพื้นที่เพื่อเกษตรกรรมตามแต่ละภูมิสังคมซึ่งมีรูปแบบการให้บริการแบบเบ็ดเสร็จณจุดเดียวโดยให้บริการแก่ประชาชนและเกษตรที่เข้ามาศึกษาหาองค์ความรู้หน้าที่แห่งเดียวในทุกสาขาวิชาชีพเปรียบเสมือนพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติที่มีชีวิตเป็นตัวอย่างแห่งความสำเร็จในด้านการเกษตรกรรมและการพัฒนาอาชีพเพื่อเป็นต้นแบบและแนวทางให้แก่เกษตรกรและผู้สนใจนำไปประยุกต์ใช้ในการปฏิบัติในพื้นที่ต่อไปโดยตลอดระยะเวลากว่า 41 ปีที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนอันเนื่องมาจากพระราชดำริได้ขับเคลื่อนการดำเนินงานเพื่อสนองแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อช่วยเหลือและพัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎรให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นและเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในวันที่ 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2563 ทางศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนอันเนื่องมาจากพระราชดำริร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหรือสำนักงานกปร.ได้จัดกิจกรรมภายใต้ชื่อต่อยอดชีวิตวิถีใหม่ไปกับศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนเพื่อให้ประชาชนที่สนใจได้เข้ามาฝึกอบรมและเรียนรู้กับทางศูนย์ในด้านต่างๆพร้อมชมนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติโดยกิจกรรมนี้นะคะจะมีขึ้นระหว่างวันที่ 10 ถึง 12 สิงหาคม 2563 ส่วนรายละเอียดของกิจกรรมจะเป็นอย่างไรนั้นนะคะ วันนี้ทางรายการได้รับเกียรติจากคุณจารุวรรณศรีฟ้า นักวิชาการเกษตรชำนาญการพิเศษมาร่วมพูดคุยกับทางรายการกันค่ะ สวัสดีค่ะคุณจารุวรรณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะนะคะก่อนอื่นเลยคงต้องเรียนถามคุณจารุวรรณเรื่องของกิจกรรมหรือว่าที่มาต่อยอดชีวิตวิถีใหม่ไปกับศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนเกิดขึ้นได้อย่างไรและมีวัตถุประสงค์อย่างไรบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะค่ะยินดีค่ะ
ค่ะ
ก็ก่อนอื่นนะคะก็ต้องขออนุญาตเท้าความไปก่อนนะคะเมื่อวันที่8ก็ตรงกับวันนี้เลยเนาะ8 สิงหาคม
ใช่ค่ะ
2522อะค่ะซึ่งเป็นวันที่ในหลวงรัชกาลที่9เนี่ยเสด็จที่เขาหินซ้อนแล้วก็ณวันนั้นเนี่ยก็คือเราถือว่าเป็นวันสถาปนาศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
นั่นคือการจัดงานในครั้งนี้เนี่ยจัดขึ้นเนื่องในโอกาสครบรอบวันสถาปนาศูนย์ค่ะซึ่งปีนี้ก็มีอายุทั้งหมดประมาณ
อืม
41 ปีนะคะจากปี
ค่ะ
2522 จนถึงปัจจุบันค่ะนั้นกิจกรรมในการจัดงานหรือว่าวัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้เนี่ย
ค่ะ
หลักๆก็จะเป็นในเรื่องของการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่
อืม
9 ที่มีต่อพื้นที่ตำบลเขาหินซ้อนที่มีต่อศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนนะคะแล้วก็เป็นเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะซึ่งจะตรงกับในช่วงวันที่
อืม ค่ะ
12 สิงหาค่ะอันนี้ก็เป็นวัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้ค่ะ
อืม ค่ะนะคะส่วนบริเวณพื้นที่การจัดกิจกรรมก็คือภายในศูนย์เลยเหรอคะ
ใช่ค่ะเป็นจัดงานขึ้นภายในศูนย์ค่ะช่วงเวลาจัดงานก็จะเป็นช่วงวันที่
อืม ค่ะ
10 ถึง 12 สิงหาคมนะคะ 3 วัน
อืม ค่ะ
10 11 12 ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะทีนี้เห็นบอกว่าการจัดกิจกรรมครั้งนี้เนี่ยภายใต้ชื่อต่อยอดชีวิตวิถีใหม่นะคะไปกับทางศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนนะคะตรงนี้อยากจะให้ขยายความขอรายละเอียดนิดนึงว่าที่มาของชื่อนี้มาจากไหนแล้วเราต้องการที่จะสื่ออะไรบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะในส่วนของคอนเซ็ปต์งานของการจัดงานในครั้งนี้นะคะเป็นเรื่องของการต่อยอดชีวิตวิถีใหม่ไปกับศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อน
ค่ะ อืม ค่ะ
ด้วยความที่ว่าศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนค่ะเป็นศูนย์ศึกษาแห่งแรกแล้วก็ภายในศูนย์จะมีการบูรณาการกันของหน่วยงานทั้งหมด 13 หน่วยงานนะคะ
อืม
ก็มาบริการงานร่วมกันอยู่ในนี้นะคะตั้งแต่ปี
ค่ะ
2522 จนถึงปัจจุบันเนี่ยแนวพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่
อืม
9 เนี่ยพระองค์ท่านให้ศูนย์ศึกษาเนี่ยเป็นแหล่งศึกษาค้นคว้าทดลองวิจัย
ค่ะ ค่ะ
ณจนปัจจุบันเนี่ยสิ่งที่เราได้เนี่ยก็จะเป็นองค์ความรู้ต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพืชเรื่องของดินเรื่องของน้ำเรื่องของสัตว์เรื่องของทรัพยากรธรรมชาติต่างๆเพราะฉะนั้นองค์ความรู้เหล่านี้เราจะมาต่อยอดให้เข้ากับชีวิตวิถีใหม่อันนี้ก็สืบเนื่องจากในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ย
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ
เราประสบกับปัญหาต่างๆมากมายนะคะเพราะฉะนั้นคอนเซ็ปต์ก็คือว่าเราจะเอาองค์ความรู้ที่เรามีอยู่เนี่ยเอามาปรับใช้ยังไงให้เข้ากับชีวิตวิถีใหม่
อืม
ซึ่งเป็นสิ่งหนึ่งที่เราอยากจะสื่อให้กับคนที่มาร่วมงานหรือว่ามาชมงานเนี่ยได้สามารถมาดูแล้วเนี่ยเอาองค์ความรู้เนี่ยไปปรับใช้ได้ให้สอดคล้องกับแนววิถีชีวิตที่จะเปลี่ยนไปค่ะก็จะเป็นคอนเซ็ปต์ประมาณนี้ค่ะ
อืม อืม ค่ะอ๋อ ค่ะ ส่วนหลักสูตรล่ะคะที่อบรมมีด้านไหนมั่งคะ
แล้วค่ะแล้วในส่วนกิจกรรม
ที่แบบหลักๆเลย ค่ะ
ค่ะในส่วนกิจกรรมหรือว่าหลักสูตรต่างๆเนี่ยก็จะเน้นเป็นหลักสูตรที่สามารถเอามาดูแล้วเนี่ยเอากลับไปปรับใช้ได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำปุ๋ยหมักน้ำมันชีวภาพอย่างง่ายนะคะการทำสารชีวพันธุ์
อืม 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 ค่ะ
สารชีวพันธุ์ชีวภาพแบบลดต้นทุนแล้วก็เพิ่มผลผลิตนะคะการขยายพันธุ์พืชซึ่งทำได้เอง
อืม ค่ะ
เนาะแล้วเป็นเรื่องของการเลี้ยงสัตว์ปีกเลี้ยงสัตว์น้ำการให้ความรู้เรื่องของชลประทานการแปรรูปสมุนไพรต้านภัยโควิดนะคะก็เป็นเรื่องของการปลูกป่าการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องการทำอีท็อกอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มีการตรวจวิเคราะห์ดินนะคะก็จะเป็นประมาณนี้คือทุกอย่างเนี่ยทุกหลักสูตรเนี่ยเราเน้นที่จะมาเรียนรู้มาศึกษานะคะได้รับของติดมือกลับไปเล็กๆน้อยๆแล้วก็เอาความรู้เนี่ยเอาไปปรับใช้ให้เข้ากับตัวเองได้คล้ายๆกับ
อืม ค่ะ อืม โอ้ เหรอคะ อืม อืม
DIY ง่ายๆอะค่ะ
อืมค่ะนะคะ
ค่ะประมาณนั้นค่ะ
คือใครก็สามารถเข้าไปเรียนรู้แล้วก็นำไปใช้ได้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะค่ะ
ค่ะ เอ๊ะที่ผ่านมาเนี่ยส่วนใหญ่ที่เขาไปขอหรือว่าเข้าหลักสูตรอบรมเนี่ยเขาสนใจอะไรเป็นพิเศษไหมคะส่วนใหญ่เลย
ค่ะ ส่วนใหญ่เนี่ยอย่างที่เขาหินซ้อนเนี่ยนะคะก็จะโดดเด่นในเรื่องของการปรับปรุงดิน
อืม อ๋อ
เป็นหลักเลยนะคะเพราะว่าด้วยสภาพพื้นที่เนี่ยจากที่เดิมที่เป็นดินทรายเนี่ย
ค่ะ อืม
ในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงมีพระราชดำริที่จะพัฒนาพื้นที่แห่งนี้แล้วก็เอาองค์ความรู้ที่พัฒนาพื้นที่แห่งนี้แหละเผยแพร่สู่ประชาชนแล้วก็เกษตรกรทั่วไป
อืม
นั่นคือเขาจะสนใจเรื่องของการปรับปรุงดินเรื่องของหญ้าแฝก
อืม ค่ะ
คือในเรื่องของหญ้าแฝกเนี่ยจะเป็นเครื่องมือหนึ่งที่ช่วยในเรื่องของการปรับปรุงดินทรายให้ฟื้นกลับมามีชีวิตได้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ถัดมาเป็นเรื่องของการเลี้ยงสัตว์
อืม
พวกสัตว์ปีกต่างๆเนี่ยของเราก็จะมีพวกไก่ไข่พันธุ์เขาหินซ้อนของเราก็จะมีของเรานะคะสายพันธุ์ของเราแล้วก็จะสนใจในเรื่องของประมงเราเนี่ยจะโดดเด่นในเรื่องของกบค่ะเราจะมีกลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงกบเนี่ยค่ะก็จะมีประมาณนี้แล้วก็เรื่องของสมุนไพรค่ะ
อืมค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ
เราก็จะมีแบรนด์หรือว่าผลิตภัณฑ์ที่เป็น
อันนี้ก็น่าสนใจ
signature ของเราอะค่ะเช่นสบู่ว่านสาวหลงอะไรประมาณนี้ค่ะที่คนจะสนใจเข้ามาเรียนรู้เข้ามาอบรมนะคะ
อ๋อ โอ้ค่ะ ค่ะนะคะทีนี้หลังจากการอบรมไปแล้วเนี่ยนะคะประชาชนที่เข้ามาขอการอบรมหลักสูตรต่างๆเนี่ยนะคะเราได้ติดตามผลไหมคะหรือว่ามีเสียงตอบรับตอบกลับอย่างไรบ้างหลังจากเรียนไปแล้วเนี่ยค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะเราจะมีการติดตามผลอย่างต่อเนื่องนะคะในส่วนตรงนี้นะอย่างถ้าเป็นในลักษณะของหลักสูตรคือเราในแต่ละปีเนี่ยเราจะมีนอกจาก
อ๋อ ค่ะ
walk in เข้ามา
อา
ศึกษาดูงานทั่วไปแล้วนะคะเราก็จะมีการอบรมในหลักสูตรขยายผลสำเร็จของศูนย์ปีหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณ400รายนะคะทีนี้คนที่มาอบรมเนี่ยเราจะมีการติดตามอย่างต่อเนื่องหมายความว่ามาอบรมแล้วเนี่ยเป็นยังไงเอาวิชาความรู้เนี่ยไปใช้ได้เป็นยังไงเพราะเราจะมีแบบประเมินหลังการอบรมแล้วก็จะมีการติดตาม
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ว่าจะเป็นในเรื่องของการตั้งกลุ่มไลน์อันนี้จะมีกลุ่มไลน์ของกลุ่มที่คนที่มาอบรมนะคะอย่างหนึ่ง
ค่ะ อืม
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นมีการติดต่อสอบถามอะไรประมาณนี้ค่ะเราก็จะมีอย่างต่อเนื่องอันนี้แต่ว่าจะเป็นการสุ่มมากกว่า
ค่ะ อา ค่ะ
ค่ะอาจจะไม่ได้ครบทั้ง400ได้ค่ะ
อืมนะคะเห็นบอกว่าจัดกิจกรรมจัดนิทรรศการอันนี้พอที่จะเล่าให้ฟังคร่าวๆได้ไหมคะสมมติว่าใครอยากจะไปชมในวันที่10ถึง 12เนี่ยแนะนำในเรื่องของการเดินชมครั้งนี้ยังไงดีคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะในส่วนของนิทรรศการนะคะคือถ้าเดินทางเข้ามาถึงศูนย์ศึกษาแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
สามารถที่จะเข้าไปชมนิทรรศการเราจะมีบริเวณจัดงานเราจะจัดที่สวนของพ่อนะคะ
อ๋อ
ก็ในสวนของพ่อเนี่ยก็จะเป็นทั้งหน่วยงานทุกหน่วยงานบูรณาการเลยค่ะทั้ง13หน่วยงานเนี่ยก็จะไปจัดรวมกันในนั้นในแต่ละซุ้มก็มีเส้นทางการเยี่ยมชมงานตามซุ้มต่างๆนะคะก็ชมงานศึกษาหาความรู้แล้วก็รับของแจกกลับไปเล็กๆน้อยๆได้ในทุกซุ้มเลยที่จัดกิจกรรม
อ๋อค่ะ อืม อืม
นอกจากนี้นะคะก็ยังมีการบริการรถรางค่ะเยี่ยมชมงานรอบศูนย์
อ๋อ ค่ะ
ใช่ค่ะเพราะพื้นที่ศูนย์ของเราเนี่ย 1,895 ไร่เนี่ย
โอ้โฮ กว้างมาก
ก็จะมีรถรางเนี่ยพานำชม
อืม
ในส่วนของหน่วยงานต่างๆแล้วก็ในส่วนของกิจกรรมต่างๆแปลงทดลองแปลงทดสอบสาธิตในศูนย์ค่ะ
ค่ะ ค่ะนะคะทีนี้ถ้าเกิดประชาชนสนใจต้องลงทะเบียนก่อนไหมคะหรือว่าเข้าช่องทางไหนได้บ้างคะ
ค่ะ คือค่ะเรามีหลายช่องทางค่ะเราสามารถลงโทรศัพท์เข้ามาจองก่อนได้เลยว่าสนใจหลักสูตรนี้นะอยากจะเข้ามาหลักสูตรนี้เพราะเรารับหนึ่งหลักสูตรเนี่ยวันละ50ท่านนะคะ
อืม อ๋อ อืม
โทรเข้ามาจองก่อนได้เพราะว่าเราจะมีเบอร์โทรติดต่ออยู่ในเพจของศูนย์ศึกษานะคะ
ค่ะ อืม
แล้วก็สามารถที่จะสแกนเข้ามาลงทะเบียนออนไลน์ใน
ค่ะ
Google Form ค่ะซึ่งเราได้ประชาสัมพันธ์ไปแล้วอันนั้นก็ได้ส่วนหนึ่งค่ะหรือไม่ก็เราจะมีโควต้าสำหรับ
อ๋อ ค่ะ
walk in เข้ามาอันนั้นเพิ่มเติมจาก50ท่านเนี่ยเราเตรียมโควต้าไว้สำหรับตรงนี้ด้วยค่ะ
อ๋อ อืมคือช่วงนี้เราจำเป็นเรื่องของการเว้นระยะทางสังคมด้วยอันนี้จำกัดผู้เข้าชมด้วยไหมคะเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะเราก็เลยจำกัดเหลือวันละ50ท่านต่อหนึ่งหลักสูตรค่ะ
อ๋อ อ๋อค่ะนะคะ
ใช่ค่ะก็เลยจำกัดตรงนี้ด้วยค่ะ
อืมแต่ว่าถ้าเกิดผู้เข้าชมล่ะคะที่ไม่ได้แบบว่าเข้าไปรับหลักสูตรอบรมต่างๆนี่แค่เข้าไปชมไปดูนิทรรศการนี้รับได้มากไหมคะ
ค่ะ ค่ะ รับได้เยอะค่ะถ้าเข้ามาชมนิทรรศการใช่รับได้เยอะเลยค่ะแล้วก็มีอย่างที่ได้เรียนไปนะคะเรามีรถรางที่บริการเยี่ยม
อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ
ชมงานรอบศูนย์
ค่ะ
รถรางเนี่ยปกติแล้วเราก็จะคันหนึ่งนั่งได้ประมาณ30ท่านแต่ตอนนี้เราก็จะเหลือคันหนึ่ง10ท่านแต่เรามีวิ่งตลอดค่ะวิ่งทั้งวันค่ะ
อืม อ๋อ ค่ะ อ๋อคือเพิ่มเที่ยวเพิ่มเที่ยว
ค่ะ
<laughs> ในการที่จะ
ใช่ใช่ค่ะ
ไปเข้าชมนะคะเพราะว่าศูนย์เนี่ยค่อนข้างกว้างแล้วก็มีพื้นที่ที่น่าสนใจหลายพื้นที่นะคะอย่างนี้ถ้าไปวันเดียวนี้เราจะชมได้หมดไหมคะเนี่ย
ค่ะ ใช่ ใช่ ค่ะ ค่ะ คือถ้าวันเดียวเนี่ยจะเป็นในรูปแบบของการเยี่ยมชมอ่ะได้หมดค่ะได้หมดได้หมดแต่ว่าถ้าหากว่าจะเจาะลึกไปในเรื่องของอย่างสมมติว่าอยากจะมาศึกษาวิธีการเลี้ยงไส้เดือนอย่างเงี้ยก็ต้องมีเวลาอาจจะครึ่งวันหรือว่าวันหนึ่ง
ค่ะ อ๋อค่ะ อืม อืม ค่ะอ๋อ ค่ะ
อยากมาศึกษาเรื่องของการขยายพันธุ์พืชการตอนกิ่งปักชำก็อันนี้อาจจะอีกสักวันหนึ่งอะไรคือถ้าอยากเจาะลึกในรายละเอียดแต่ละเรื่องเนี่ยมันก็ต้องเข้มข้นนิดนึงนะคะก็อาจจะวันหนึ่งอาจจะไม่ครบทุกหลักสูตรค่ะ
อืม อืมใช่ อืมเอ๊ะคนที่จะเข้าไป รับหลักสูตรต่างๆที่สนใจเนี่ยจำเป็นไหมคะว่าจะต้องมีพื้นฐานในเรื่องนั้นๆก่อน
ค่ะ ค่ะ จริงๆแล้วในเบื้องต้นเนี่ยเราไม่จำเป็นเลยนะคะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
หมายความว่าอยู่ที่ว่าเราสนใจที่จะจริงจังกับเรื่องไหนเช่นบางรายเนี่ยไม่มีพื้นฐานความรู้ด้านการเกษตรเลย
ค่ะ
ไม่มีเลยทำประกอบอาชีพอย่างอื่นแต่พออาจจะประสบด้วยโควิดอะไรต่างๆเนี่ยกลับมาอยู่บ้านทีนี้อยากจะทำการเกษตรและมีพื้นที่อยู่ทำการเกษตรแต่ไม่มีความรู้เลยสามารถมาเริ่มต้นจากศูนย์กับเราได้เลย
อ๋อไม่มีเลย อืม ค่ะ อืม อ๋อ
คอนเซ็ปต์ของเราเนี่ยเริ่มต้นจากศูนย์ศึกษาเริ่มต้นจากศูนย์ได้เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ค่อยนับหนึ่งไปพร้อมๆกัน
อืม
เรายินดีในเรื่องที่จะให้ถ่ายทอดองค์ความรู้ที่จะสนับสนุนในเรื่องของวิชาการต่างๆเนี่ยเริ่มต้นพื้นฐานกับเราได้เลยแล้วก็ไปพร้อมๆกันได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะนะคะจากวันแรกที่มีการจัดตั้งศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนอันเนื่องมาจากพระราชดำริจนถึงวันนี้
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
อยากจะเรียนถามว่าจำนวนผู้ที่สนใจมีเพิ่มมากขึ้นเนี่ยเรื่อยๆเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆค่ะใช่
อืม ค่ะปัจจุบันนี้เยอะแค่ไหนคะถ้าเปรียบเทียบ
คือโดยปกติแล้วนะเป้าหมายของการเยี่ยมชมงานของเราอะนะคะก็จะอยู่ที่ปีหนึ่งอะ
ค่ะ อืม
อย่างปีที่ผ่านมาเนี่ยปีหนึ่งประมาณแสนราย
ค่ะ โอ
แสนคน้เลยที่เข้ามาศึกษาดูงาน
ค่ะ
ใช่
เยอะพอสมควร
แต่ว่าปี นี้ก็ลด ลงเยอะเยอะมากนะคะปีนี้น่าจะเป็นอยู่ที่ประมาณไม่กี่หมื่นคนค่ะแต่ถามว่าในปีที่ผ่านๆมาเนี่ยเราก็ยังคงปีละแสนละแสนละแสนมาโดยตลอดด้วยเพียงเพราะว่าเหตุผลก็คือว่าคนที่มาดูงานมาจากทุกที่ในประเทศไทย
อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ทุกที่ในส่วนของทั้งหมดนะคะเป็นทั้งภาครัฐเป็นทั้งเกษตรกรเป็นทั้งประชาชนทั่วไปคือต้องขอเท้าความนิด
ค่ะ
หนึ่งว่าในส่วนของศูนย์ศึกษาแห่งนี้เนี่ย ด้วยพระดำริของในหลวงรัชกาลที่9เนี่ยจะพระองค์จะทรงจะเอาพื้นที่ตรงนี้เป็นสถานที่ศึกษาค้นคว้าทดลองวิจัยนั่นคือผลสำเร็จที่ได้จากตรงนี้เนี่ยก็คือองค์ความรู้ที่สามารถนำเอาไปปรับใช้ได้ในทุกที่ของทุกภูมิภาคของประเทศไทยเพราะฉะนั้นพื้นที่ไหนที่ประสบปัญหาเรื่องดินทรายเรื่องดินไม่เก็บน้ำเรื่องการเกษตรเนี่ยสามารถมาเก็บเกี่ยวองค์ความรู้ที่เนี่ยกลับไปปรับใช้ได้เพราะฉะนั้นยอดผู้เข้าเยี่ยมชมศูนย์ศึกษาในปีละ100,000
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม อืม
รายเนี่ยเป็นเรื่องที่มีมาอย่างต่อเนื่องทุกปีนะคะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
จนถึงปีนี้แหละที่ได้เรียนไปว่าประสบกับวิกฤตต่างๆอะค่ะ
ใช่ ค่ะ
ก็ยอดก็จะลดลงไปค่ะ
อืมถ้าอย่างนั้นเราพอที่จะมีช่องทางในการเรียนรู้แบบออนไลน์เพิ่มเติมบ้างไหมคะของทางศูนย์เนี่ยค่ะ
ค่ะในทางศูนย์ศึกษาค่ะเราก็จะมีในส่วนของที่เป็นเว็บไซต์อย่าง
อ๋อ
เช่นเดียวกันนะคะในส่วนของนิทรรศการต่างๆเนี่ย
ค่ะ
บางรายหรือว่าบางท่านเนี่ยไม่สะดวกที่จะมาเราก็จะเอาข้อมูลที่เป็น
อืม
ที่เป็นบอร์ดที่เป็นโปสเตอร์นิทรรศการต่างๆเนี่ยลงเผยแพร่ในเว็บไซต์คือเราอาจจะไม่เชิงเป็นนิทรรศการเสมือนจริงนะคะแต่เราจะเอาข้อมูลทุกอย่างที่จัดอยู่ในทั้ง
ค่ะ อืม ค่ะ
13 หน่วยงานนะคะมารวบรวมแล้วก็ประชาสัมพันธ์ลงในเว็บไซต์ของศูนย์ศึกษาของเราท่านที่สนใจและไม่มีโอกาสหรือว่าไม่สะดวกที่จะเข้ามาเยี่ยมชมของจริงภายในศูนย์เนี่ยก็สามารถที่จะติดตามได้ผ่านทางเว็บไซต์ของศูนย์ของเราค่ะเพราะเราจะเอาข้อมูลต่างๆอย่างที่ได้นำเรียนไปเนาะเอาข้อมูลต่างๆของการจัดงานในครั้งนี้ของนิทรรศการของหน่วยงานต่างๆข้อมูลเชิงวิชาการเนี่ยเราจะประชาสัมพันธ์เผยแพร่ลงในเว็บไซต์ค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ อ๋อก็ไปติดตามในช่องทางนั้นได้นะคะ
ค่ะ ใช่ได้ค่ะค่ะ
ค่ะ ทีนี้ทราบว่านอกจากจะมีกิจกรรมจัดแสดงนิทรรศการนะคะผลสำเร็จจากหน่วยงานต่างๆที่นำเสนอเห็นบอกว่าใครที่มาเยี่ยมชมเนี่ยจะรับปัจจัยการผลิตที่นำกลับไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อันนี้เป็นอะไรคะเป็นพวกอะไรคะ
ค่ะ ค่ะ ได้ อย่างเช่นอย่างสมมุติว่า
ค่ะ
ถ้ามาเรียนรู้ในเรื่องของสัตว์ปีกเนี่ยก็จะได้รับไข่ไก่
อา อ๋อเหรอคะ
ไข่
อ๋อ
เป็ดกลับไปต้านภัยโควิดได้เลย
อ๋อดีจังเลยนะคะแล้วมีอย่างอื่นอีกไหมคะเนี่ยอย่างเช่นพวกเมล็ดพันธุ์ต่างๆอันนี้มีด้วยไหมคะอ๋อ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็อย่าง เมล็ดพันธุ์อันนี้เราจะอยู่ในโครงการกล้าปันสุขนะคะซึ่งอันนั้นเราได้ดำเนินการมาช่วงนี้เราก็จะมียอดผู้ขอเข้ามาก็จะเยอะนะแต่ว่าในส่วนของเราก็ทยอยส่งไปให้และอีกส่วนหนึ่งคือเราต้องเตรียมไว้สำหรับอันนี้ค่ะที่ว่าประสบภัยพิบัตินะคะประสบอุทกภัย
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ
นั่นคือถ้าเกิดว่ามีเหตุการณ์อย่างเงี้ยเราก็ต้องทางศูนย์เราเนี่ยก็ต้องมีสำรองธนาคารไว้สำหรับผู้ที่มีความจำเป็นมีความต้องการมากๆนะคะเราก็จะเอาตรงนั้นเป็น
อืม ค่ะ อืม
priority แรกในส่วนของการที่จะรับสนับสนุนไป
ค่ะ
ในส่วนของงานครั้งนี้นะคะนอกจากจะมีไข่ไก่ไข่เป็ดต้านภัยโควิดแล้วเนี่ย
อืม ค่ะ
ในส่วนของซุ้มของน้ำหมักปุ๋ยหมักเนี่ยเรามีแจกฟรี
อ๋อเหรอคะโอ้ดีจังเลย
มีฟรีเขาหินซ้อน
ค่ะ อ๋อค่ะ
ซึ่งเราแจกฟรีเอาไปช่วยในเป็นถุงเล็กๆนะคะเราไปปลูกในตามบ้านตามคอนโดตามอะไรเนี่ยได้หมดเลยเอาไปปรับปรุงดินเพิ่มประสิทธิภาพของดินต่างๆนะคะ
ค่ะ <chuckles> ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็มีการ สอนทำแยมมะม่วง
อืม
นะคะทำแยมมะม่วงแล้วก็แจกกล้าพันธุ์ผักหวาน
โอ้โฮเยอะจริงๆค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็มีในส่วนของการทำ gift shop แจกหญ้าแฝกอันนี้เราก็แจกเป็น
อืม
gift shop ไปเลยนะคะก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ
อ๋อค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อันนี้เห็นบอกว่ามีแค่ระหว่างวันที่10ถึง12จะน้อยไปหรือเปล่าคะ <laughs>
เรา
ค่ะ
เน้นความเข้มข้นค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าช่วงระยะเวลาเนี่ยก็คือในช่วง3วันเนี่ยคือถ้าเกิดยาวไปกว่านี้บางทีเราก็เขาเรียกว่าบางทีช่วงเวลามันก็อาจจะเนิ่นนานเกินไปอะเนาะเพราะนั้นคือ3วันเนี่ยเราก็จะเน้นเข้มข้นไปเลยใน3วันนี้ค่ะก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ อืม อืมๆ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะสมมุติว่าเราลงทะเบียนเรียบร้อยนะคะแล้วก็ไปหน้างานเรียบร้อยอันนี้จะมีเจ้าที่แนะนำในการที่จะเข้าชมด้วยใช่ไหมคะว่าจะไปที่ไหนก่อนดี
ค่ะ ค่ะ มีค่ะ
อ๋อนะคะเพราะว่าเป็นพื้นที่กว้างด้วยเดี๋ยวจะไปกันไม่ถูก
ใช่ใช่ค่ะก็คือ ใช่ใช่ค่ะมีค่ะจะมีเจ้าหน้าที่มีมัคคุเทศก์แล้วก็มีมัคคุเทศก์น้อยด้วยค่ะ
อืม ค่ะ อ๋อเหรอ
มัคคุเทศก์น้อยก็เป็นเด็กๆที่มาอบรมหลักสูตรมัคคุเทศก์น้อยกับเราอะนะคะซึ่งเป็นบุตรหลานของเจ้าหน้าที่ในศูนย์นี่แหละนะคะแล้วก็เป็นน้องๆที่อยู่ในพื้นที่เขาหินซ้อนเนี่ยก็มาอบรมแล้วก็เนี่ยจะทำหน้าที่เป็นมัคคุเทศก์น้อยบรรยายให้กับแขกที่เข้ามาชมค่ะก็มีสงสัยไปตรงไหนไม่ถูกอะไรไงสอบถามได้เลยค่ะ
อืม ค่ะ อืม โอ้ดีจัง ค่ะ อืมนะคะแต่ว่า
ค่ะ
จะไปเที่ยวชมงานก็อย่าลืมนะคะเรื่องของหน้ากากนี่เราก็ต้องมีความพร้อมด้วย
ค่ะ
นะคะทุกขั้นตอนนี้ก็ปฏิบัติเหมือนเดิมนะคะของทางศูนย์ก็จะต้องมีการตรวจสอบ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะแล้ว ค่ะ
ค่ะนะคะ
ใช่ใช่มีจุดคัดกรองค่ะมีค่ะ
อืมนะคะ
ค่ะ
สุดท้ายเพื่อเป็นการสืบสานรักษาและต่อยอดตามพระราชปณิธานในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทางศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนอันเนื่องมาจากพระราชดำริเนี่ยมีการวางแผนงานในอนาคตต่อไปอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ ค่ะในส่วนของตรงนี้ค่ะในส่วนของการสืบสานเพราะว่าในส่วนของศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนเนี่ยก็ยังคงต้องสืบสานแนวพระดำริในการศึกษาค้นคว้าทดลองวิจัยแล้วก็ขยายผลซึ่งเป็นแนวพระดำริในเรื่องของการในตั้งแต่แรกค่ะในส่วนของที่พระองค์ก่อตั้งศูนย์
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะแต่ในส่วนตั้งแต่พระองค์ท่านในหลวงรัชกาลที่9เนี่ยได้พระราชทานมาตั้งแต่พระองค์ท่านก่อตั้งศูนย์ศึกษาเราณวันนี้เนี่ยถึงแม้จะผ่านมา
ค่ะ
41 ปีแล้วเนี่ยเราก็ยังคงต้องดำเนินการในเรื่องของการศึกษาต่อไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุดเนาะในเรื่องของการค้นคว้าทดลองวิจัยนะคะต่อไปในเรื่องของการรักษาเรายังคงรักษาความเป็นพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติที่มีชีวิต
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
นะคะเป็นสถานที่ที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้เข้ามาศึกษาดูงานเข้ามาเยี่ยมชมเข้ามาแม้กระทั่งเข้ามาพักผ่อนหย่อนใจซึ่งอันนี้เป็นพระดำริของในหลวงในส่วนของการก่อตั้งศูนย์ศึกษาแห่งนี้ซึ่งเราคงต้องรักษาความเป็นพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติอันนี้ต่อไป
อืม ค่ะ อืม
ในส่วนของการต่อยอดนะคะเราจะเน้นในเรื่องของการขยายผลสู่ประชาชนทั่วไปเป็นหลักนอกจากนั้นเรายังเน้นในเรื่องของการสร้างนวัตกรรมให้เข้าถึงประชาชนส่วนใหญ่นะคะประชาชนทั่วไปประชาชนส่วนใหญ่แล้วก็เน้นในเรื่องของการปรับตัวเพราะณทุกวันนี้เนี่ยเรามันมีเหตุการณ์ต่างๆบางอย่างก็อยู่เหนือการคาดหมายของเราบางอย่างก็อยู่เหนือการควบคุมของเราเพราะฉะนั้นคือเราต้องต่อยอดในเรื่องของการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ต่างๆนะคะตรงนี้เนี่ยเพราะฉะนั้นเราอาจจะนำในเรื่องของ
ค่ะ อืม ใช่ ค่ะ อืม อืมค่ะ
IT ในเรื่องของนวัตกรรมเนี่ยมาช่วยพัฒนาตรงนี้เพื่อให้เข้าถึงกับประชาชนแล้วก็เกษตรกรทั่วไปแล้วก็ผู้เข้ามาเยี่ยมชมทุกคนได้อย่างมากที่สุดนะคะก็จะเป็นในแนวนี้ในเรื่องของแผนอนาคตของศูนย์ศึกษา
อืม ค่ะ อืม
ค่ะ
ค่ะนะคะทีนี้สุดท้ายอยากให้ทาง
ค่ะ ค่ะ
คุณจารุวรรณช่วยเชิญชวนคุณผู้ฟังมาร่วมกิจกรรมนะคะต่อยอดชีวิตวิถีใหม่
ค่ะ ค่ะ
นะคะไปกับศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนสักนิดหนึ่งค่ะปิดท้าย
ค่ะ ค่ะค่ะก็ในส่วนนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางสวพนะคะซึ่งให้เกียรติมาสัมภาษณ์เนาะแล้วก็มาให้ทางศูนย์ศึกษาได้มีโอกาสได้ชี้แจงในเรื่องของการจัดงานในครั้งนี้ก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยว่าวันที่8สิงหาคมอะค่ะเป็นวันที่มีความหมายของศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เป็นวันที่มีความหมายกับเจ้าหน้าที่ทุกคนในศูนย์อีกทั้งเป็นวันที่มีความหมายกับคนในพื้นที่ตำบลเขาหินซ้อนทุกปีเนี่ยคนในตำบลเขาหินซ้อนเนี่ยในคนในศูนย์เนี่ยจะรู้เลยว่าถ้าช่วง8 8 9 10 12เนี่ยช่วงเนี้ยทางศูนย์จะต้องจัดงานเพื่อเป็นการรำลึกถึงครั้งหนึ่งซึ่งในหลวงรัชกาลที่9เนี่ยได้เสด็จมาที่นี่แล้วได้ทรงพระราชดำริให้ที่นี่เนี่ยเป็นสถานที่ศึกษา
อืม
เป็นสถานที่สำคัญแห่งหนึ่งของจังหวัดฉะเชิงเทราแล้วก็ของภูมิภาคบ้านเรานะคะเพราะฉะนั้นถ้าหากวันที่8สิงหาคม
ค่ะ
2522 เนี่ยไม่เกิดขึ้นเนี่ยวันนี้เนี่ยพื้นที่เขาหินซ้อนเนี่ยก็คงมีสภาพเป็นทะเลทราย
อืมค่ะ
เหมือนเดิมถ้าไม่มีพระราชดำริให้พัฒนาพื้นที่แห่งนี้เป็นพื้นที่การเกษตรให้สามารถกลับมาทำการเกษตรได้เนี่ยตอนนี้เนี่ยเขาหินซ้อนก็คงเป็นทะเลทรายก็คงจะบอกว่ายังไงจะบอกว่าก็คงเป็นพื้นที่
ค่ะ อืม
ที่ใช้ประโยชน์ไม่ได้ใช้การไม่ได้อะค่ะเนาะเพราะฉะนั้นคือพระองค์ท่านเนี่ยเป็นเหมือนน้ำทิพย์เป็นเหมือนสิ่งมหัศจรรย์น่ะซึ่งทำให้พื้นที่แห่งนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ที่สามารถพลิกฟื้นกลับมาทำการเกษตรได้ทำให้คนในพื้นที่เขาหินซ้อนเนี่ยกลับมาลืมตาอ้าปากได้เพราะฉะนั้น8สิงหาคมเนี่ยเป็นวันที่มีความหมายการจัดงานวันสถาปนาศูนย์ศึกษาเนี่ยเป็นการจัดงานซึ่งมีความหมายของคนเขาหินซ้อนของคนในศูนย์เพราะนั้นคืออยากจะเชิญชวนทุกคนทุกภาคส่วนนะคะไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนของประเทศก็ตามเนี่ยมาร่วมรับรู้ถึงความภาคภูมิใจของคนในศูนย์ศึกษาแห่งนี้มาร่วมรับรู้ถึงความภาคภูมิใจของคนในตำบลเขาหินซ้อนนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ว่าพวกเราเนี่ยมีความปิตินะคะ
ค่ะ
ที่ในหลวงได้ทรงพัฒนาพื้นที่ตรงนี้นะคะก็อยากให้ทุกคนเนี่ยมาร่วมรับรู้ถึงมาร่วมภาคภูมิใจ
อืม ค่ะ
กับคนในศูนย์ศึกษาแล้วก็กับคนในส่วนของตำบลเขาหินซ้อนด้วยกัน10 11 12 3 วันค่ะ
ค่ะ อันนี้เริ่มงานตั้งแต่กี่โมงคะเขาเริ่มงานประมาณสักกี่โมง
ก็ เชิญ ก็มีตั้งแต่ 8:30 เลย
อ๋อได้ค่ะ
จนถึง 5 โมงเย็นเลยค่ะค่ะ
นะคะก็สามารถ
ค่ะ
นะคะไปในวันที่10 11หรือ12หรือไปทั้ง3วันก็ไม่ว่าอะไรกันนะคะจะได้ดูได้อย่างทั่วถึงด้วยนะคะ
ค่ะ ไม่ว่า ค่ะ ค่ะ
ได้เลยค่ะวันนี้ทางรายการต้องขอขอบพระคุณคุณจารุวรรณศรีฟ้านะคะที่มาร่วมพูดคุยกับทางรายการด้วยขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ นะคะ ท่านนี้คุณผู้ฟังสามารถติดตามข่าวสารจากสำนักงานกปร.เพิ่มเติมได้ที่ Facebook สำนักงานกปร.หรือทางเว็บไซต์ www.rdpb.go.th ค่ะวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะคุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังรายการสืบสานงานพัฒนาทางสถานีวิทยุสวพ FM91 ได้ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา 11:15 น.ถึง 11:35 น.โดยประมาณสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สืบสานงานพัฒนา สร้างสุขปวงประชาอย่างยั่งยืนโดยสำนักงานกปร.